สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รักข้ามโขง เรื่องเล่าสองฝั่งโขงคลิปนี้นะครับนะ มี เอฟ ซี ทั้งสปปลาวคุณเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน ฝากเตือนกันเข้ามานะครับนะ เรื่อง นักท่องเที่ยวไทย หรือหนุ่มสูงวัยไทยจะไปจีบสาวลาวในขณะนี้ ให้เข้าที่พัก ก่อนเก้าโมง ก็คือสามทุ่มเมืองไทยเฮานี่แหละครับ เพราะว่า เพิ่นได้ประชุมอยู่ห้องการนี่ยังก็บ่ฮู้ครับเพิ่นแจ้งผมมานะครับนะ ฝากเตือนนักท่องเที่ยวไทยและหนุ่มไทยที่เขาไปจีบสาวสปปลาวนะครับ ให้ออกที่พักเข้าที่พักก่อนสามโมง หรือสามทุ่ม บ้านเฮานะครับนะถ้าเขาไปเที่ยวในลาว ว่าท่านจะโดนจับปรับไหมยังบ่ฮู้นะครับ เพิ่นเพิ่งออกกฎด่วนนะครับนะ เพิ่นก็ฝากเตือนมานะครับ ลิงดีๆนะครับนะสำหรับหนุ่มไทย สูงวัยกับนักท่องเที่ยวไทยที่เขาไปเที่ยวลาวในขณะนี้นี่ ในขณะนี้นะครับนะจะเขาไปเที่ยวลาวบางคนก็จะบ่ฮู้ว่าเขาจะออกกฎนะครับ อันนี้ก็ได้รับ จากปาก เอฟ ซี อ่าเป็นเป็นกรรมการหมู่บ้านนายบ้านนี้ยังแหละครับนะ เพิ่นก็สนิทสนมกับผมในระดับหนึ่งเพราะว่าผมเคยเข้าไปนอนบ้านเพิ่นนะครับ เดือนก่อนพุ่นครับนะเพิ่นก็ฝากข่าวมาเฮฟวี่เอ้ย เตือน คนไทยหนุ่มไทยในเด้อคันไปจีบสาวลาวหรือเขามาลาวในขณะนี้ต้องเข้าออก ตามกฎ ของ เบื้องสูงสั่งมาเพิ่นก็เว้าไปนะครับเพิ่นได้ประชุมมีหลายข้ออยู่ครับ เพิ่นก็บ่ได้ถามนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายบ้านเมืองเพิ่น ถ้าเฮาไปลาวเฮาก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ ก็คือจังมีเหตุการณ์บ้านเมืองของฝั่งไทย ผมก็ได้แจ้ง เอฟ ซี แรงงานลาวให้ทราบนะครับนะเพราะว่าช่องผมเป็นเรื่องเล่าสองฝั่งโขง อ่ารักฮักแพงกันนะครับ บ่มีดราม่าในช่องผมนะครับนะ บ่หยิบยกคอมเมนต์ที่มัน อ่าทะเลาะเบาะแว้งกันมาเว้านะครับเอาแต่เรื่องจริงมาเว้ากันสู่กันฟังนะครับนะ ประชาชนคนไทยกับคนลาวก็ใกล้เคียงกันภาคอีสานนะครับ ส่วนระดับบน ที่เป็น ของคนทางการที่มาดราม่ากันในช่องอื่นก็บ่รับรู้นำนะครับนะเอาแต่ช่องเฮาเอาตัวรอดช่องเฮานะครับ เพราะฉะนั้น ฝากเตือนหนุ่มไทยสูงวัยนะครับ แต่ก็ไปจีบสาวลาวในขณะนี้เพราะว่าดำให้ดำหน้าแล้วกะ เขาออกหมู่บ้านสาวลาวก็ให้ ตามกำหนดเวลามันนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับด่วนที่สุดนะครับนี่ไม่ที่สุดข่าวนี้นะครับ เอ่อไม่ก่อนหมู่เลยนะครับนะบ่ได้มีช่องใดออก เตือนแบบนี้นะครับ เป็นห่วงนะครับอาจจะปรับไหมเป็นหมื่นหรือห้าพันนะครับนะ ห้าพันถึงหมื่นนะครับ การเข้าไปเกินเวลากำหนดที่เขากำหนดนี่ครับนะ แต่ว่าเรื่องนี้เขาก็ประกาศเตือนประชาชนคนลาวเขานะครับ แต่ว่ามันอาจจะกระทบนักท่องเที่ยวไทยหรือคนไทยที่เขาไปเที่ยวในลาวก็บ่รู้นะครับนะ ผมก็บ่ได้ถามเรื่องนี้ปานใดนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ไลน์มาบอกมาด่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นนะครับนะ ถึงมันเป็นเรื่องที่น่าจะทางการลาวอาจจะรู้ว่าจะมีกินตุ๊ตุ๊ แต่ในมีการประท้วงรัฐบาลตามโซเชียลตามหยังก็เลยบ่อยากให้ออกจากหมู่บ้าน ในกลางค่ำคืนก็บ่รู้นะครับ มันเป็น กฎหมายหรือ ปัญหาของบ้านเมืองเพิ่น เฮาก็บ่รู้แต่ว่าที่รู้ๆมีหนุ่มไทยจะไปจีบสาวลาวในขณะนี้ สิเขาไปหลายคนนะครับ เพราะว่าทาบทางค่าดองกันก็ไว้หลายคู่ โดยเฉพาะ น้องแอนนากับหัวหน้า ดม ผมนี่ละนะครับถ้าไอ้ดมในยิบคลิปนี้ก็ไปถูกต้องตามเวลานะครับนะ ได้ข่าวว่าจะเข้าไปหาสาวลาวอยู่นี่ แต่เจ้าไปเกินเวลาที่เขากำหนดนะ หากแตกนะหัวหน้าไอ้ถือปรับไหมบ่ฮู้นะ เพราะฉะนั้นฝากเตือนกันนะครับ ทุกคนนะครับหนุ่มไทยหรือนักท่องเที่ยวไทย ให้เขากำหนดตามเวลาเขานะครับบ่เกินสามทุ่มนะครับ เขาออกที่พักนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์จักหน่อยนะครับนะบางคนอาจบ่ฮู้ได้ครับนี่ เพิ่นประชุมกันมาใหม่ๆเลยนะครับ หรือเพิ่นที่ว่าจังไดก็บ่ฮู้นะครับ เกิดเป็นพวกกรรมการหมู่บ้านทั้งสวรรณเขตพุ่นนะครับ แถว เลยเซโนไปพุ่นละเมืองไซบุรีติดคำมวลพุ่นนะครับนะ หมู่บ้านแถวนั้นอาจจะ อาจจะเว้าคือหมู่บ้านทั้งเซโนหรือทั้งอันนี้บ่ครับกฎนี่ครับ อาจจะตั้งคือกันบ่บ่ฮู้ แต่ว่าหมู่บ้านแถวพุ่นแถวหน้าแดงแถวเมืองไซบุรีลงไปทั้ง เซโนลงไปทั้งพุ่นนะครับนะ หัวมือเซโปนทั้งพุ่นกับซ้ายมือออกทั้งพุ่นแล้วครับ เข้าถนน สิบสามไปเวียงหมดแล้วครับ ไปขมวนหมดแล้วครับนะกดเพิ่นออกหมู่หันก่อนนะครับ ส่วนกดทั้งหลักสามสิบห้าทั้งเซโนทั้ง สวรรณเขตทั้งนครไกรสอนบ่รู้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้ก็มาเตือนกันนะครับ ส่วนหนุ่มไทยจะไปขอสาวลาวก็มันติดเขาพรรษานะครับ ประเพณีบ้านเพิ่นก็บ่รู้นะครับนะ แต่ว่าค่าดองที่ผมประกาศไปก็ ประมาณนั่นแหละครับ เหมาะสมที่สุดก็คือ ห้าหกหมื่นนะครับทองบาทหนึ่ง นะครับ ส่วนหนุ่มไทยจะไปแต่งสาวลาวหลายคู่นะครับแต่ผมเป็นห่วงอยู่เข้าไปนี่ โดยเฉพาะ เอฟซีผมนี่แหละครับนะหูจักกันหมู่กันเพื่อนฝูงกันนะครับที่ก็ไปแต่งสาวอยู่แถวเซโปนเนี่ย เพิ่นขับรถไกลจาก เมืองนครไกรสอนสะหวันนะเขตไปเซโปนมันก็ต้องไปกลางคืนนะครับนะ ถ้าเกินเวลาสามทุ่มเขานี่มันสิถูกจับบ่นะครับเพราะว่าเอารถกรณีที่เอารถส่วนตัวไปนะครับนี่ ว่าอาจจะมีด่านมีหยังนะครับนะอาจจะโอ้หนักใจนำอยู่ครับกันไปสปปลาวก็ออกกฎแบบนี้นะครับนะ ทำให้มันยุ่งยากในการท่องเที่ยวได้นี่ครับนะ เพิ่นอาจจะสกัดประชาชนคนบ้านเพิ่นบ่ให้ลุกฮือประท้วงหรือ ละกฎระเบียบอีหยังก็บ่ฮู้นะครับนะป้องกันการลักขโมยหรือ ป้องกันการกินน้ำกระท่อมหรือออกเที่ยวกลางคืนก็บ่ฮู้นะมันกระทบต่อนักท่องเที่ยวไทย และหนุ่มสูงวัยไทยที่เขาไปเที่ยวสปปนะครับ กระทบอีหลีนะครับนะเพราะว่าคันผู้ใดเอารถเข้าไปนี่ ก็ฮู้อยู่ว่าทางทั้งสปปลาวมันยาก ใช้เวลาขับโดนก่อสิมาโรงแรมได้ เกิดว่าทางมันยากก็ออกจากบ้านผู้สาวมาที่พัก เกินสามทุ่มนี่โอ้อาจจะโดนปรับประมาณ ห้าพัน หรือหมื่นนี่ก็บ่แน่นะครับเพราะฉะนั้นก็ผู้ใดไปจีบ สาวใน ถิ่นไกลปืนเที่ยงก็ต้องเบิ่งเวลานะครับนะ เบิ่งเวลาเลยครับว่ามัน เวลาเท่าไหร่ต้องเบิ่งนะครับนะผู้ใดไปจีบสาวต้องเข้าโรงแรมให้ทันนะครับ ผมบ่มั่นใจว่าคันเข้าโรงแรมสามทุ่มแล้ว เฮาอยากกินเฝอกินก๋วยเตี๋ยวนี่สิมีขายบ่สิลงมากินได้บ่ประมาณสามทุ่มกว่าๆนี่ หิวข้าวหิวน้ำโดยเฉพาะไปพักแรมริมโขงเฮาสิมากินเบียร์กินเหล้าได้บ่ เฮาสิไปเที่ยวร้านอาหารเกินสามทุ่มได้บ่เนี่ยผมก็บ่ได้ถามเพิ่นนะครับนะ หรือเพิ่นเอาแต่เขตชนบทบ่ครับ กฎข้อนี้นะครับผมสิได้ถามต่อไปครับข่าวคืบหน้าก็สิมาบอกกันฟังอยู่ครับ เรื่องแบบนี้กฎระเบียบแบบนี้มันก็แปลกๆนะครับสำหรับสปปลาวนะครับนะ ในปีการท่องเที่ยวนี่มันออกกฎแนวนี้นะครับไผสิกล้าก็ไปเที่ยวนะครับนะ นี่ผมบอกตรงๆเลยนี่ครับเนี่ย นะครับเนี่ยโอ้แบบนี้ต้อง งึดคือกันนะครับนะเป็นอุปสรรคต่อหนุ่มไทยสูงวัยที่ก็ไปจีบสาวลาวที่สุดพวกของหลอนนี่ครับ กฎระเบียบในการ เข้าไปหมู่บ้านต่างๆนี่ครับนะ นี่แหละมันถึงไปผ่านยูทูบเบอร์บาดนะครับ ถ้าไม่เปลืองค่าใช้จ่ายขึ้นมากมาย แต่ว่าผ่านยูทูบเบอร์ก็ย่านถือจับนี่แหละครับไปจีบสาวลาวคันผ่านยูทูบเบอร์มันก็สิได้ ให้ค่าน้ำมันยูทูบเบอร์สองสามพันสี่พันห้าพันก็ว่ากันไปตามที่อดีตที่ผ่านมานะ นะครับเพราะฉะนั้นสาวเปิดใจก็ได้ซื้อเฟซขายไลน์กันบ่กันบ่พอกันยังสิไปเสียค่าน้ำมันให้ยูทูบเบอร์อีกอยู่นะครับนะ เปิดใจมาใหม่ๆหลายคนเลยครับมีแต่ว่า อยากได้เบอร์หรืออยากได้ไลน์ทางติดต่อติดต่อแอดผ่านแอด เป็นหยังจะไปผ่านแอดเปิดหาคู่นะครับนะผมว่าเข้าใจอีหลีเด้ หลายคนถามเขามามากมายนะครับ ในเมื่อสาวคนนั้นหาคู่เป็นหยังจังบ่แจกเฟซแจกไลน์หน้าจอนะครับถือมาแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเอามาเห็นหน้าจอเลยเขาจะได้โทรหาได้ อันนี้เดี๋ยวไม่ให้หน้าไม่อ่าป้องกันการ โทรคุยหลายคนคัดกรองอีหยังก็บ่ฮู้เว้ยมันบ่แม่นดอกแนวนี้นะครับนะ พาดแอดก็ซื้อมาซื้อเฟซขายไลน์คือเก่านี่ล่ะมันบ่ได้กู้ย้อนแนวนี้แหละครับนะย้อนบ่แจกหน้าจออะไรอีกปัญหาหนึ่งนะครับนะมีสองปัญหาครับที่มันยุ่งยากในการผู้ใดอยากได้เมียลาวนี่ บางคนก็ถามว่าห่วยสิไปเอาเมียลาวหยังเฮฟวี่ มันยุ่งยากปานนี้มันบ่แม่นหัวหน้า บางคนมันหาเมียไทยบ่ได้บางคนก็จะไปเมียลาวอีหลีนั่นล่ะครับนะ ส่วนหลายแต่ได้เมียลาวผมคิดไปอย่างเดียว มาอยู่ไทยอย่างเดียว แต่อยู่ลาวนี่หนักหน่วงแน่นะครับนะหนักจังได๋ก็หนัก ไปนอนบ้านผู้เมียก็ยาก ไปอยู่ยาวก็ยากคันบ่จดทะเบียนอีหยังเนี่ยบางคนแม่นอยู่มีหมู่มีญาติเมียเป็นกองหลอนมันก็อยู่ได้โดนนอนได้โดนแล้วเห็นยูทูบเบอร์ ไทยได้เมียลาวหลายคนอยู่ก็ไปนอนได้ ซ้ำอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ เจ้าที่ไปอยู่ยาวก็ว้ายมีการสอบกันหมดแล้วเนาะครับเนาะ นี่ล่ะผู้ใดเอาเมียลาวถามดีๆว่าน้องคนนั้นที่เขามาอยู่ไทยได้บ่กลับไปเยี่ยมญาติเขาคือจังหัวหน้าจำรัดนี่ จากมาก็มาได้ ภายในสามสี่มื้อคงก็รุ่มมารวยอยู่มั่งนอนนอนอยู่ลาวอ่ะ สิไปนอนยาวแบบตลอดตายก็คงยากแล้วมั้งครับนะ นี่แหละอุปสรรคในการได้เมียลาวนะครับเนี่ยมันยุ่งยากแต่ว่าแต่ว่ามันก็ผู้ใดเคยได้ก็บ่ว่ายากนะครับผู้ใดบ่ ท่านเคยได้ประสบการณ์ ครั้งแรกก็ถือว่ายากยุ่งยากนะครับนะ ครับอีกประการหนึ่ง สาวลาวเปิดใจหลายๆคนสี่ห้าคนกลับมาทำงานในเมืองไทยแล้วนะครับเดือนที่แล้วนะครับนะ ก็ได้ทักทายมาหาผมหลายคนดู นะครับผู้ใดมีเฟซมีไลน์ก็จีบเอานะครับหรือว่าเพิ่นมาใส่ซิมไทยเบอร์ไทยก็ อาจจะหลุดหายก็ต่อกันไหมนะครับ ก็มีหนุ่มไทยบางคนก็ทักมาหาผมอยู่ก็ได้เบอร์รู้จักที่อยู่น้องเขาแล้ว น้องเขาบอกไปเยี่ยมไปหาอยู่ก็เป็นการดีนะครับนะเพิ่นก็ว่าอาทิตย์หน้าหยุดงานเพิ่นก็สิไปหาน้องเพิ่นอ่าที่เคยเว้ากันจีบกันนัวหัวม่วนนะครับนะ สิในฐานะเป็นแฟนหรือเป็นอ้ายฮักน้องฮักก็ว่ากันไป นะครับ แต่สรุปนะครับสรุปเลยคลิปนี้สั้นๆนะครับได้ใจความได้อุดมสมบูรณ์ ได้สั้นๆได้ความขอคิด ผู้ใดนักท่องเที่ยวไทย และหนุ่มไทยสูงวัย จะเข้าไปจีบสาวลาวหรือจะไปเที่ยวลาวให้เบิ่งเวลา ถ้า ออกจากที่พักหรือเข้าที่พัก ให้ภายในสามทุ่มหรือเก้าโมงเขานี่ละ เก้าโมงประเทศลาวคือสามทุ่มประเทศไทยเขานี่ละเก้าโมงแรกนะ ถ้าเกินนี่อาจจะถูกจับปรับไหมนะครับนะต้องเข้าใจนะครับผู้ใดเอารถส่วนตัวเข้าไป จังหนุ่มไทยบางคนจะเข้าไปเซโปนจากนครไกรสอนไปเซโปนนี่ก็ใช้เวลาแบบหลาย ชั่วโมง เพราะว่ามันห่างจาก นครไกรสอนหรือสะหวันนะเขตเกือบสองร้อยโลร้อยกว่ากิโลเลย ทางมันยากยากฝนเนี่ย ต้องเผื่อเวลานะครับนะ ไปเจอกลางทางเกินสามทุ่มมันโดนนะครับโดนโดนแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้สั้นๆครับนิดๆน้อยๆอาจจะมีความรู้นะครับนะฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใดที่เขาไปเที่ยวเมืองลาวในขณะนี้และก็ ไปหาจีบสาวนะครับ แล้วก็การแลกเงินนำนะครับ เบิ่งฮ้าน ถ้าเป็นฮ้านเวียดอย่าแลก เสียเปรียบนะครับ ตอนนี้ก็เรทลาวก็ หนึ่งบาทหนึ่งพันบาทไทยก็ประมาณหก หกแสนแปดครับหกแสนเจ็ดหกแสนแปด นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็บางฮ้านก็เจ็ดแสนนะครับนะ มันบ่แน่นอนครับ มันมั่วซั่วไว้นะครับกำหนดเองนะครับจังสี่พ่อค้าแม่ค้าเงินนี่รวย กำหนดเรทได้นะครับ แลกถืกมาขายแพงบาทนี่ แก้ปัญหายากครับประเทศลาวนะครับนะแก้ปัญหาบ่ถึงจุด ผมก็จะเว่าการเมืองบ้านเพิ่นนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะคิดเอาเองนะครับ เสี่ยงต่อการถูกจับปรับไหมนะครับ สวัสดีครับ